They can.
นี่เด้อจ้ะพี่น้องมันก็สิยื่นออกไปจังสิจ้ะเวลาเฮามันก็สิมีผ้านะจ๊ะผ้าก็เหมือนกับว่าพลาสติกนะจ๊ะข้างบนเนาะสวัสดีจ้ะพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆนะจ๊ะมื้อนี้ Oy Sau Ubon Channel หรือกับอีพอนะจ๊ะกสิพาพี่น้องกับเพื่อนๆมาเฮ็ดรถอีกแล้วจ้ะพี่น้องนี่จ้ะตอนนี้เฮาก็เฮ็ดเป็นหลังคารถเนาะจ้ะเพราะว่าหลังคารถคันนี้มันพับได้เนาะพี่น้องแต่ว่าอันนี้เฮาเฮ็ดแล้วจ้ะนี่เพราะว่ามันใช้เวลาหลายเนาะประมาณ3ชั่วโมงเพราะว่าเฮ็ดไปนำแล้วก็อ่านไปนำแล้วก็เบิ่งแบบรูปไปนำนะจ้ะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เฮาเสียพี่น้องเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดจังไดเฮาก็สิก๊อปปี้จากอันนี้ละจ้ะเฮามาเบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้อง This one have to take, I think this one น่ะที่รักจ้ะ Tämä sinä no have plate. Have to take come here, take that come in.
No, we keep like that.
You have plate for do ไหมล่ะ
Yeah, that's have to be here. That left side, this right side. No, what first? This bolt.
จ้า Tämä. ซื้ออันใหม่มามันใส่บ่ได้พี่น้องอันนี้ มันสั้นเนาะจ้ะมันบ่คือของเก่าตอนนี้ก็ใส่ของเก่าจ้ะพี่น้องก็สิบ่ใหม่ปานใดก็สิคล้ายๆว่ามีสนิมนิดหน่อยเนาะมันล้างบ่ออกนะ
Avaa vielä ihan vähän. Sometimes have to.
คันมันฝืดแห้งมันก็บ่ดีเด้พี่น้องเนาะเพราะว่าอันนี้มันต้องมันเป็นคล้ายๆเฮ็ดคือสปริงนี่จ้ะพี่น้องเวลามันสิเปิดหลังคาเนาะแต่เวลาหลังคาเขาบ่เปิดอันนี้มันก็เขาก็สิเอามันไปพับไว้จ้ะสไตล์ของมันสิเป็นจังซี่เนาะจ้ะรถคันนี้
I think it's okay. Noin.
เนาะเอา
Sitten.
จ้ามาพี่น้องเอาตัวละ
Joo. Joo. <clears throat>
อย่างนี้ก็จะพี่น้องก็แหละง่ายด้วยนี่โอ้ยนี่มันจะต้องมาอยู่ข้างนี้ Baby ที่รักครับ to come in this way อ๋อแค่ดูอะไรดีก็ได้นี่
Oho. Joo, no katsotaan.
ทีน่าก็ล็อกที่ใส่ไหม
Joo. I think cannot lock this side. Or can lock. Joo. They go this.
But that long side นั่นน่ะดู No, not there. Here. Have to do up here. Here.
No, that's why I said that
But Louis do there.
maybe cannot do that. Have to do up like that.
Good lah. Do little.
Cannot do easy like that.
เดี๋ยวดู this way นี่แหละ เสร็จ I need to sit down inside this way.
I have to do glue here also. But you know that have this piece here, it's not easy to do.
I
If turn another way, do too much easy than now.
เฮาสิเอากลูใส่จักหน่อยเนาะพี่น้องว่าซั่นมันสิน้ำเข้าเด้อจ้ะอันนี้เฮาก็เลยสิเขาบอกว่าให้เอากลูใส่เนาะเพราะว่ามันสิน้ำมันสิบ่ได้เข้าจากทางนี้จ้ะอันนี้บางเทื่อเนาะพี่น้องมันเป็นรถของอเมริกาจ้ะมันที่นี่เป็นพวกน็อตนะจ้ะนี่พวกน็อตนะจ้ะนี่อุ้ย
Oh, varohan.
sorry น็อตนี่ก็เป็นน็อตของอเมริกามากับรถเด้อพี่น้องแต่ว่าถ้าเฮาซื้อใหม่นี่คันเฮาบ่ออเดอร์มาจากญี่ปุ่นมันก็ใส่บ่ได้จ้ะคันมันสิแตกต่างกันสไตล์ยุโรปกับสไตล์อเมริกาเนาะจ้ะน็อตนี่มันก็สิใส่กันบ่ได้มันก็ยากพี่น้องใส่บ่ได้เฮาก็บางเทื่อก็สั่งเอามาจากอเมริกาก็ใส่บ่ได้คือกันจ้ะรุ่นอันแบบใหม่นี่เนาะเอาเอาดตามนี่นะเอาลวด
No, mitäs minä odotan?
เอาลวดมันเอามาต่อกันแล้วมันก็สิเป็นจังซี่นะจ๊ะพี่น้องมันเป็นสินไผสินมานะจ๊ะนี่จ้ะสิให้เบิ่งเนาะเขาเฮ็ดกับอันนี้จ้ะพี่น้องนี่นี่พอเพิ่นก็สิเปิดเบิ่งนำจังซี่จ้ะเขาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะเพิ่นเบิ่งเป็นได้แต่ว่า Oy Sau Ubon เบิ่งบ่เป็นหรอกจ้ะก็เบิ่งเป็นนิดๆหน่อยๆแต่ก็บ่หลายเนาะนี่เพิ่นก็สิเฮ็ดนำจังซี่จ้ะเฮาเบิ่งรูปไปนำเฮาก็สิเขาก็อ่านไปแล้วก็เอาน็อตมาใส่จ้ะ นี่จ้ะน็อตของมันเนาะ มันก็สิมีประเภทแบบว่า A B C D จังซี่นะจ้ะพี่น้องทุกอย่างเนาะ เต็มโตนี่ล่ะสำหรับเฮ็ดอันหลังคาเด้อจ้ะพี่น้อง อันน็อตมันนี่จ้ะ ตอนนี้เขาก็สิไปเฮ็ดให้มันแล้วเนาะ พูดจ้ะทางพุ่นเด้อ
No nyt täytyy katsoa, että se kääntyy kunnolla näin. Kaikki turn like that is. I think it's now
หนาวเรียบร้อย แล้วพี่ น้อง
all what we can
วันนี้พี่ น้องตอนนำไปเบิ่งเวลาเฮาไปใส่ในรถเนาะจ้ะ
do here.
มาพี่น้องตอนนี้เฮาสิเอา หลังคารถมาใส่รถเนาะจ้ะ
This one can do like that also.
ประมาณนี้
Mutta siinä, joo, tämä have to carry like this. It's not, ei ole helppo. Because
I'm kali ani lagi.
okay, now can try one thing. Now katso tämä.
I'm listening.
Kato, they are. They can.
นี่เด้อจ้ะพี่น้องมันก็สิยื่นออกไปจังสิจ้ะเวลาเฮา มันก็สิมีผ้านะจ้ะผ้าก็เหมือนกับว่า พลาสติกนะจ้ะข้างบนเนาะมันเวลามันเปิดก็สิเปิดไปปิดทั้งหน้าสิจ้ะ
Small window. Kato, window have to have place to be here.
เดี๋ยว
Because if we can have all this, then we can have start to do together. Just have to careful with this.
We have to careful everything because have to go there too.
Joo. Joo, we lock that later, not worry.
ประมาณ นี่จ้ะพี่น้องรถคันนี้มันสิเฮ็ดแต่ละอย่างเนี่ยสิเฮ็ดบ่ง่ายเนาะจ้ะ อีกอย่างนึงมันก็เป็นครั้งแรกของพี่พ่อกับ Oy Sau Ubon นำเนาะมันก็เลย ยาก
No, sitten better do turn that down, not try to do up here.
You think they can go down like that really?
I don't need to think.
Wait.
Sinä vaan nyt, now you can.
เนาะ
Noin.
จ้ะพี่น้อง
Joo, hyvä.
นี่คือประตูที่ว่าเฮาพับได้นะจ๊ะมาจ้ะพี่น้องเฮาสิเอาพาดหลังคานะจ๊ะมาใส่รถเนาะ
To take this up like that.
Noin. You have to take up more. You have to take up, that have to be straight. That can broken now if turn around. Carry like this now.
เดี๋ยว
Working.
หลังคารถนะจ๊ะพี่น้อง เขาจะเอาใส่ ไปเรื่อยๆจ้ะจนมันเป็นหลังคาพุ่นละจ้ะ ตอนเราเฮ็ดอันนี้เราบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะตอนเราประกอบอันนี้ จะมีหลายอย่างอยู่จ้ะประกอบเข้ากันเนาะแต่ว่า พี่น้องมันสิอยู่ในลักษณะนี้จ้ะ เพิ่นสิมีแบบว่า รูปให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นก็เบิ่งนำรูปมาจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง หลังคารถเฮาก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะ เพราะว่า มันสิเป็นแบบผ้าคือว่าผ้าคือคล้ายๆยางเนาะมันสิข้างหนึ่งเป็นผ้าข้างหนึ่งเป็นพลาสติกนะจ้ะเอามาขอบเนาะ เวลาเฮาอยากสิใส่เฮาก็สิเปิดจังซี่นะ อันมองนี่เนาะจ้ะ ฝั่งนี่สิเป็นที่เขาเอามาเก็บไว้เนาะจ้ะพี่น้องเอามาพับไว้ ถ้าเวลาเขาอยากใส่เขาก็เปิดนะจ๊ะ เปิดให้มันไปคลุมรถเนาะเพื่อฝนตกอีหยังประมาณนี้ แต่จริงๆมันสิเป็นในลักษณะนี้นะจ๊ะพี่ กว่าสิเข้าที่เข้าทางก็สิต้องใช้เวลาหลายจ้ะเพราะว่า มันก็บ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดจังซี่แล้วมันสิไปเข้าที่เข้าทางเลยมันบ่แม่นเด้พี่น้องเฮาต้อง ขันน็อตตัวนั้นขันน็อตตัวนี้อยู่หั่นล่ะจ้ะกว่ามันสิไป เข้าที่เข้าทางเนาะ นี่จ้ะพี่น้องเนาะเฮาก็สิเอามาใส่เห็นเป็นหลังคาตอนนี้มันกำลังสิเป็นหลังคาแล้วจ้ะพี่น้องก็สิเอามาใส่นี่อันนึงเนาะ นี่อันนึงแล้วก็สิเป็นข้างล่างอีกอันนึงจ้ะ แต่ว่าก็สิที่เด็กก็สิปรับให้มันเข้าที่เข้าทางจ้ะพี่น้อง ข้างในรถมองที่ว่าต่อสายหยังมันก็นางอันพันก็บ่คันมาเนาะจ้ะพี่น้องอะไรมันบ่คันมาจ้ะก็เฮ็ดบ่คันแล้วเฮาก็เฮ็ดแนวที่ มันมีอยู่เฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะถ้าอะไรมาเนาะ แต่ว่าก็ยังหลายพี่น้องเอ้ยกว่าสิแล้วนี่รถคันนี้ก็ได้เนาะ พวงมาลัยเฮาก็บ่คันเอาใส่เลยจ้ะพวงมาลัยนี่เพราะว่าเฮาสิทา อันนี้นะพี่น้อง อันนี้เป็นพวงมาลัยจ้ะนี่ แต่ว่าเฮาบ่คันเอาใส่เฮาสิทาอันที่มันขอบอันนี้ ทางหน้ารถนี่ก่อนเนาะจ้ะเฮาจังสิเอาพวงมาลัยใส่ว่าซั่นมันก็สิเฮ็ดงานยากเนาะ สายไฟเฮาก็บ่คันได้ต่อกันจ้ะ แต่ว่าเฮาก็สิเฮ็ดเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าสายไฟตัวนี้ก็ คิดว่าน่าสิโอเคแล้วเนาะจ้ะถ้าว่า มันสิ มันประตูนี่มันสิมีอันเขาเรียกว่ามอเตอรี่ ที่มันยกประตูขึ้นประตูลงนะจ้ะพี่น้อง
We look 100%, but we have to look now first what way. What way?
Because very far together.
Yeah, that I don't care that.
This I sure this way. This way what we look right now. I think it's sure.
No. You can look or not here. Not colo colo now all the time. We have to look now this way. You turn like that, you don't know what way that are.
Because if this way can they are together like this. But this way you see how far.
Yo, and here not see under there.
Not see, but you looking leg me.
But that's why I say that not see.
Looking here. นี่จะเป็นออกมาอีกอันนึงจ้า
Now they start to cool.
นี่จ้ะพี่น้องคิดว่าสิเป็นอันเล็กอันสุดท้ายสิใส่หลังคาเนาะจ้ะอัน screwdriver เพิ่นใส่บ่ได้ก็ต้องเอาถือเอาเนาะมันเป็น <laughs> เขาเรียกว่าขวานทุบหมูแล้วจ้ะมันก็ต้องเอาอันนี้มาซอยมันสั่นน็อตมันพังจ้ะ
Yo, you can take out hand there. Take out hand. Take out, go out there. Leave them like that.
I want to show. นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มันเป็นขวานหมูที่เวลาเขาสิเฮ็ดสเต็กเนาะจ้ะเขาก็เอามาทุบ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 จ้ะพะนี่อันนี้อีพอมันใส่บ่ได้เนาะไอ้ screwdriver เพิ่นก็เลยต้องเอานี่มาใส่จ้ะเพราะฉะนั้นมันก็สิน็อตมันเสียนะจ๊ะพี่น้อง
Oh yeah.
โอเคจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าคันมักคันชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้อ้อยก็อีพอสาวอุบลในด้วยจ้ะสาวอุบล Channel จ้ะจังใดก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะก็ยังเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องก็มาลุ้นกันว่ามันเป็นจังไดมันสิงามบ่คะมันแล้วรถคันนี้เนาะมาคือเฮ็ดยากเฮ็ดซ่าแท้เนาะโอเคค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ